อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีนะคะก็ถือว่าเป็นพื้นที่อำเภอนำร่องในการยกเลิกพรกฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะวันนี้ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ลงพื้นที่ไปนะคะเพื่อไปมอบนโยบายแล้วก็แนวทางการปฏิบัติราชการการรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ นายถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนายภานุอุทัยรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเดินทางลงไปมอบนโยบายแล้วก็แนวทางการปฏิบัติราชการการรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับข้าราชการผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาและกลุ่มพลังมวลชนในเขตพื้นที่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีหลังจากที่ทางรัฐบาลยกเลิกการประกาศพรกฉุกเฉินในสถานพรกฉุกเฉินนะคะซึ่งก็ถือว่าอำเภอแม่ลานนั้นเป็นอำเภอนำร่องในเขตพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องจากว่ามีข้อมูลบ่งชี้สี่ตัวชี้วัดค่ะซึ่งได้แก่สถิติการเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่อำเภอแม่ลานในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีเพียงแค่สามเหตุการณ์เท่านั้นรวมไปถึงระดับความรุนแรงหรือผลกระทบของเหตุการณ์ลดน้อยลงการอพยพเคลื่อนย้ายประชากรในรอบปีที่ผ่านมาไม่มีการอพยพและการเข้าร่วมกิจกรรมทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมประชาชนให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมมากขึ้นค่ะ นายถาวรบอกว่าการตัดสินใจยกเลิกการประกาศใช้พรกฉุกเฉินในพื้นที่อำเภอแม่ลานทางรัฐบาลและเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ได้พิจารณาและก็ไตร่ตรองอย่างรอบคอบแล้วเนื่องจากเป็นพื้นที่ซึ่งมีความพร้อมที่สุดโดยการยกเลิกพรกฉุกเฉินในอำเภอแม่ลานถือว่าเป็นการนำร่องและส่วนหนึ่งในแนวทางการแก้ไขปัญหาความไม่สงบซึ่งก็จะได้ขยายครอบคลุมไปยังพื้นที่อื่นๆต่อไปตามความเหมาะสมค่ะ